ช่วงนี้มาติดตามรู้ทันน้ำนะคะ น้ำท่วมในจังหวัดปราจีนบุรีที่ผ่านมาทำให้หลายหน่วยงานต้องเร่งแก้ปัญหาค่ะ หนึ่งในนั้นคือการน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ ติดตามในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันในรู้ทันน้ำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ น้ำท่วมจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อปีที่ผ่านมาทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างเร่งหาแนวทางแก้ปัญหาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีกค่ะ นายอรุณภูมิพลาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเปิดโครงการฝึกอบรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอ่างเก็บน้ำห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อปลูกฝังการอนุรักษ์ฟื้นฟูระบบนิเวศในพื้นที่ต้นน้ำให้เป็นพื้นที่ที่คงความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนและเพื่อสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมีการนำเยาวชนและประชาชนในเขตพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ คนมาร่วมฝึกอบรมครั้งนี้ด้วยค่ะโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปราจีนบุรีเป็นโครงการชลประทานขนาดใหญ่มีอ่างเก็บน้ำความจุ สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรพร้อมระบบส่งน้ำและระบายน้ำครอบคลุมพื้นที่ชลประทาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ไร่ระยะเวลาการดำเนินการ เก้า ปีนอกจากจะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนและเพิ่มพื้นที่ชลประทานแล้วยังจะช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำปราจีนบุรีและลุ่มน้ำสาขาในอำเภอนาดีและอำเภอกบินบุรีอีกทั้งเป็นการช่วยรักษาระบบนิเวศผลักดันน้ำเค็มและน้ำเน่าเสียในแม่น้ำปราจีนบุรีและแม่น้ำบางปะกงด้วยค่ะ ซึ่งโครงการนี้ชาวปราจีนบุรีได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งปัญหาน้ำท่วมในฤดูฝนและปัญหาน้ำเค็มในแม่น้ำปราจีนบุรีค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะ
คืนวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่ดูแลปัญหาน้ำท่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อรับพระราชทานแนวพระราชดำริ การป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งก่อนหน้านั้นเกิดฝนตกหนักในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบน ทำให้ปริมาณน้ำจำนวนมากไหลหลากท่วมพื้นที่ลุ่มแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านอย่างรุนแรง เสริมกับปริมาณน้ำล้นอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ไหลหลากท่วมพื้นที่ทางด้านท้ายน้ำ จนทำให้เกิดน้ำท่วมในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นเวลานานกว่าสองเดือน โดยพระองค์ทรงเปรียบเทียบการกินอาหารของลิงหลังจากที่ลิงเคี้ยวกล้วยแล้วยังไม่กลืนแต่จะเก็บไว้ภายในแก้มทั้งสองข้าง แล้วค่อยๆดุนกล้วยมากินในภายหลัง เช่นเดียวกับการผันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา รวมทั้งน้ำที่ขึ้นตามซอยต่างๆเมื่อน้ำทะเลหนุนให้ไปเก็บไว้ที่บึงใหญ่ที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันตกและตะวันออก และมีประตูน้ำขนาดใหญ่สำหรับปิดกั้นเมื่อเวลาน้ำทะเลลดลง ก็ให้เปิดประตูน้ำระบายน้ำเพื่อรองรับน้ำชุดใหม่ต่อไป ทั้งหมดนี้ จึงเป็นที่มาของโครงการแก้มลิงแก้ปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ตามแนวพระราชดำริ
ตามติดภัยแล้งกับสบอชในวันนี้จะพาไปดูการเตรียมให้ความช่วยเหลือกับประชาชนในภาคตะวันออกกันค่ะ
ปัญหาภัยแล้งที่ที่ตราดนะฮะ ไม่มีปีนี้นะครับปีนี้ไม่มีแต่ว่ามันอาจจะมีเป็นบางเป็นบางที่ที่มันเป็นพื้นที่ลูกเนินนะฮะซึ่งน้ำมันส่งไม่ถึงอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าโดยภาพรวมของจังหวัดตราดเนี่ยตอนเนี้ยน้ำทั้งหมดเลยนะฮะที่ที่เรามีอยู่เนี่ย อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปดล้าน ทั้งจังหวัดนะฮะความจุอ่างทั้งหมดเนี่ยเจ็ดแปดอ่างเนี่ยฮะ นะฮะเรามีน้ำอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดล้านนะครับซึ่งเพียงพอกับการใช้งานในฤดูแล้งเนี่ยฮะตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาเมษาเนี่ยพฤษภาห้าเดือนนี่สบายอยู่ได้ฮะรับรองไม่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 มีการขาดน้ำอ๋อเราเรามีรถบรรทุกน้ำอยู่สิบสามคันนะฮะก็อยากฝากทางท้องถิ่นนะครับคือทางอบตหรือเทศบาลนะฮะถ้ามีปัญหาถ้ามีความต้องการจะใช้นะครับก็ขอให้ให้แจ้งมานะฮะเรามีรถบรรทุกน้ำสิบสามคันที่พร้อมจะให้การสนับสนุนเต็มที่
คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกจะต้องใช้น้ำกันอย่างประหยัดด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจจะต้องควักเงินซื้อน้ำมาใช้เหมือนปีก่อนอย่างแน่นอนค่ะ รู้ทันน้ำวันนี้สวัสดีค่ะ